มาเถิดนะพ่อมามาเที่ยวพนาพื้นกว้าง ชมดินแดนสรรสร้างจากภูวังภูแปล ธรรมชาติหลากหลายคนน้ำใจปันแบ่งไม่แก่งแย่งแข่งขัน จิต ผูกพันห่วงใยกันดังเป็นแม่เดียว มาเถิดนะพ่อมามาลงนาวาน้ำลัง ชมสองฝากฝั่งลุ่มลำชีดูสีเขียว ชมห้วยพระบางไหลคอด ห้วยมดแดงไหลเชี่ยว ห้วยสันโดษคดเลี้ยวแหล่งคนเที่ยวเที่ยววันสงกรานต์ ฟ้าหวนคนขยันปลูกถั่วมันกระเทียมหอมแดงขอวังก็เป็นแหล่งถิ่นปูแปลงผู้สร้างสรรค์ น้ำมอมทุ่งงามจดฟ้า ทุ่งกุลาพาดผ่านกุดน้ำใสรู้กันแหล่งผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ มาเถิดนะพ่อมามาร่วมศรัทธาบุญเดือนนี้เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ชมประเพณีบุญคุณลา วัดป่าลำดวนงามล้ำแหล่งธรรมชี้นำคนผ่านให้เบิกบานด้วยศรัทธา มาเถิดพ่อมา เที่ยวค้อวังดังเมืองสวรรค์ ฟ้าหวนคนขยัน ปลูกถั่วมันกระเทียมหอมแดง ค้อวังก็เป็นแหล่ง ถิ่นผู้แปลงผู้สร้างสรรค์ น้ำมอมทุ่งงามจดฟ้า ทุ่งกุหลาบพาดผ่าน น้ำใสรู้กัน แหล่งผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ มาเถิดนะพ่อมา มาร่วมศรัทธาบุญเดือนนี้ เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ชมประเพณีบุญคูณลา วัดป่าลำดวนงามล้ำ แหล่งธรรมชี้นำคนผ่าน ให้เบิกบานด้วยศรัทธา มาเถิดพ่อมา เที่ยวค้อวังดังเมืองสวรรค์
พี่น้องมาเที่ยวชมงานนะครับ ทางด้านหน้าก็มีอาหารการกินของเครื่องใช้ในครัวเรือนต่างๆ เข้ามาหั้นก็เป็นสนามเด็กเล่น ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะครับ ยิงปืนปาเป้า เข้ามานี่ก็มามีจุดเซลฟี่ต่างๆ ที่ทางส่วนราชการก็คือทางที่ทำการปกครองอำเภอค้อวังก็ดี ทางสำนักงานสาธารณสุขบวกโรงพยาบาลค้อวัง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ นี่ก็ซุ้มหนึ่ง ซุ้มของทาง กศน. ทางพัฒนาชุมชนก็มี ไปทางพุ้นก็ซุ้มของท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือหนึ่งเทศบาลกับสี่ อบต. นะครับ ได้จัดซุ้มไว้พี่น้องได้เป็นจุดเซลฟี่ จุดถ่ายรูป เก็บเป็นที่ระลึก ถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ ถ่ายเป็นวิดีโอส่งไปให้พี่น้องผู้อยู่แดนไกล ผู้ไปทำงานต่างประเทศก็มี ผู้ไปทำงานต่างจังหวัดก็มีนะครับ ว่าปีนี้เปิดฤดูกาลใหม่ในการจัดงานเทศกาลนมัสการหลวงปู่พระมหาแปลง ปคุโนนะครับ พระผู้มีแต่ให้ พระผู้ใจดี พระผู้สร้างบ้านแปลงเมืองนะครับ ซุ่ม ซุ่มนี่คือความหมายท่านนายอำเภอว่าซุ่มเย็นนะครับ ซุ่มเย็น ซุ่มสัตว์ป่า ซุ่มขังไก่น้อยก็มีนะครับ สิ่งเหล่านี้ ปีนี้นะครับ แหล่งข้าวปลาลุ่มน้ำชีนี่เห็นบ่เฟืองนะครับ อัดมาให้พี่น้องได้นั่งนุ่มๆ เซลฟี่กันนะครับ ถ่ายรูปนะครับ จุดต่างๆ ก็ขอเชิญนะครับพี่น้อง มาแล้วครับ หามื้อหน้าค่ารถไปเกี่ยวข้าวให้ผู้ลางคนข้าวก็บ่ทันแล้ว โดยเฉพาะผมนี่ล่ะ เหลืออยู่หลายนาอยู่ เฮ็ดนาหลายแน่ปีนี้นะครับ แต่ว่าบางนาก็หลุบแล้วล่ะ หลุบย้อนข้าวมันออกมันคุเม็ดโพดโพดนะครับ แต่ละมันหลายต้น แต่บ่ได้ฮวง มันถี่โพด ว่าง่ายซะ ดินมันซุ่ม มันซุ่มแล้วไปหว่านข้าว ข้าวออกดีดีครับปีนี้ ฮวงมันเลยน้อยนะครับ มันถี่เกินไป หนาเกินไปนะครับ คันแม่นปลูกหอมนั่นบ่ได้ดอกหัว ได้คั้นส้มครับ เป็นเครือไปล้มระเนระนาดไปนะครับ มันมีระยะการปลูกนะครับ พี่น้องมาบูชาดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้ธูปเทียนเพื่อสักการะกราบไหว้บูชาตามกำลังศรัทธานะครับ หย่อนลงตู้รับบริจาคนะครับ โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งนายแพทย์นะครับ มีโครงการว่าอำเภอคอวังเฮาเนี่ย ผู้ที่เฮียนแพทย์ที่จะมายื้อชีวิตคน มาซอยชีวิตคนนี่ เฮายังมีน้อย เฮายังขาดบุคลากรทางการแพทย์นี่น้อยนะครับ ก็เลยว่าจะมอบเป็นทุนการศึกษานะครับ มีโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งนายแพทย์ แพทย์หญิงก็ได้ แพทย์ชายก็ได้นะครับ นี่ก็จะต่อยอดให้นะครับ โดยทางคณะกรรมการบริหารชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดี โดยมีหัวหอกใหญ่ก็คือท่านพ่อเมืองของเฮา ท่านนายอำเภอคอวังนะครับ นายสราวุธ นามคีรีนะครับ มื้อคืนฉลองวันเกิดให้นายอำเภอเหรอ เลขงามๆ เลยพี่น้อง 44 นะครับ นายอำเภออายุ 44 ปีครบ ใช่ ผมเอ่ยชื่อดอก ผู้เฒ่าผู้แก่ ปู่ย่าตาทวดอยู่ พากันเป็นบ้าบ่ ไปตำส้มบักหุ่งกินเบิดเปลือกแล้วว่า ผีปอบ อ้าว ขอต้อนรับ โอ้ คุณลุงไงลุงเพิ่ม จากทางบ้านหมากไม้ กับแม่ออมนะครับ พาลูกพาหลานมา อากาศดี อากาศเริ่มลมเอื่อยๆ นะครับ ลมเอื่อยๆ นะครับ มาทุกมื้อก็ได้นะครับ มาผ่อนคลายนะครับ พี่น้องทาง
มหาแปง แหล่งข้าวปลาลุ่มน้ำชี ประเพณีล้วนงดงามเลื่องลือนามผลิตภัณฑ์ ปรารภองค์คุณของหลวงปู่ ได้จัดงานนมัสการ พูดภาษาบ้านเฮาก็คือว่างานไหว้หลวงปู่มหาแปง ในเทศกาลเก็บเกี่ยวผลิตภัณฑ์ธัญญาหาร เกี่ยวข้าวแล้ว โอ้ย เซามีแฮง พาลูกพาหลานมาไหว้หลวงปู่ในภาคกลางคืนนะครับ ก็มีมหรสพสมโภชจากออแกไนซ์มางานเพื่อเป็นการบันเทิงเซามีแฮง ไฮไลท์ของงานเทศกาลนมัสการหลวงปู่มหาแปงเกิดขึ้นนะ มาแล้วสามมื้อ แต่ไฮไลท์สำคัญคือในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 ตั้งแต่ในภาคเช้าก็จะมีการบวงสรวงพระภูมิเจ้าที่ เทวดาเจ้าฐาน สักการะศาลหลักเมืองนะครับ ศาลหลักศาลชัยของเมืองค้อวัง 10 นาฬิกามีการสวดพุทธมนต์ บำเพ็ญทักษิณานุปทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของหลวงปู่พระมหาแปง ในเวลาหลังจากนั้นแล้วพิธีทางสงฆ์ถวายภัตตาหารเพลแล้วเรียบร้อยนะครับ ในเวลาเที่ยงเศษๆ บ่ายเศษๆ ก็จะมีการแห่ต้นเงินต้นผ้าป่าเพื่อสมทบในทุนมูลนิธิหลวงปู่มหาแปง แห่งการร่วมสร้างบ้านแปลงเมือง ให้โอกาสทางการศึกษาแก่ลูกแก่หลานผู้มีผลการเรียนดีแต่ยากจน โดยปรารภว่า โอ้ อย่างน้อยๆ ให้โอกาสทางการศึกษาว่า ลูกคนจนข้นแค้นแสนจะคิดอาจแผลงฤทธิ์กลายเพศเป็นเศรษฐี หลานแม่ใหญ่เฒ่าก็อาจสิได้คือกันเด้อ ลูกคนโง่อาจโผล่เป็นเมธีหาย ดังนี้อย่าหมิ่นประมาทคนนะ ผู้เป็นพ่อแม่ให้โอกาสทางการศึกษา ดำริอันดีของหลวงปู่มหาแปง ตั้งแต่สร้างทุนนิธิให้โรงเรียนค้อวังวิทยาคม ในนามของค้อวังวิทยาคม ปะคุณูปถัมภ์นะครับ กับปรารภนี้คือกันนะครับ หนึ่งทุนหนึ่งการศึกษาให้กับลูกหลานผู้มีการเรียนดีนะฮะ ในภาคบ่ายของวันที่ 29 ก็จะมีการแห่ผ้าป่าจากชุมชนต่างๆ เพื่อสมทบทุน ณ ที่ตรงนี้ และในบางส่วนก็จะนำไปใช้เกี่ยวกับการช่วยเหลือพี่น้องชาวอำเภอค้อวังที่ประสบอุทกภัย อัคคีภัยต่างๆ พร้อมทั้งในดำริของพ่อบ้านพ่อเมือง จะทำอะไร จะทำสุ่มเย็นบอกเรื่องราวประวัติความเป็นมาขององค์หลวงปู่นะครับ ตะวันคล้ายคล้อยบ่าย 35 นาฬิกา ลานความพร้อมพักของลูกหลานเกือบ 500 กว่าชีวิต ที่จะได้มารำถวาย เป็นการรำบวงสรวง รำบำบวงถวายแด่องค์หลวงปู่ ในห้วงเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ แห่งการเตรียมความพร้อม และพร้อมแล้วก็คงจะได้เริ่มในห้วงเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรมาเป็นประธานพิธีเปิดในห้วงนั้น ก็ขอเชิญลูกเต้าเหล่าหลาน ซึ่งในขณะนี้ได้รับข้อมูลว่ามีประมาณ 500 กว่าชีวิตเศษนะ อาจจะถึงพัน เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกจัด